ที่อาคารอเนกประสงค์อบต.ตาสิทธิ์ตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นายพินโยทรัพย์อรัน นายกอบต.ตาสิทธิ์ร่วมเปิดงานโคเบลโก้จิตอาสา ปลูกผักปลอดภัย ปลูกใจยั่งยืน ชุมชนตาสิทธิ์สีเขียว พร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทโคเบลโก้คอนสตรักชั่นแมชชีนารีเซาท์อีสต์เอเชียจำกัด ได้จัดทำกิจกรรมโคเบลโก้จิตอาสาชุมชนตาสิทธิ์สีเขียว ปลูกผักปลอดภัย ปลูกใจยั่งยืนปีที่ 8 ประจำปี 2568 ให้กับประชาชนชุมชนตาสิทธิ์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาชุมชนในบริเวณใกล้เคียงโรงงานให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนด้านเกษตรอินทรีย์เกษตรทฤษฎีใหม่พลังงานทดแทนโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้มีความยั่งยืนตลอดจนให้สอดคล้องกับการจัดทำโครงการ CSR DIW หรือการดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมตามแนวทางกรมโรงงานอุตสาหกรรม นายเคจิไซโต้กรรมการผู้จัดการบริษัทชาวญี่ปุ่นเปิดเผยว่าทางบริษัทได้มีการจัดทำกิจกรรม CSR ขึ้นมาเป็นปีที่ 8 แล้ว โดยกิจกรรมต่างๆมุ่งเน้นให้ชุมชนได้ประโยชน์มากที่สุด โดยการคืนกำไรทำประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนใกล้เคียง อีกทั้งยังยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนายนิรันดร์อุทัยพิบูลกรรมการบริหารบริษัทโคเบลโก้เปิดเผยว่าตนรู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมเนื่องจากทางบริษัทได้มีการทำกิจกรรมนี้เป็นครั้งที่ 8 แล้ว ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีความแตกต่างกันไป โดยก่อนที่จะลงมือทำทางบริษัทได้มีการลงพื้นที่สำรวจและได้มีการพูดคุยกับชาวบ้านจริงๆว่าต้องการอะไรที่ชุมชนจะได้ประโยชน์จริงดังเช่นปีที่แล้วที่ไปพัฒนาโรงเรียนคนพิการทำให้ทางบริษัทและทางชุมชนได้ประโยชน์ที่แท้จริงและยั่งยืนโดยกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นมีประชาชนให้ความสนใจและเข้าร่วมกันเป็นจำนวนมาก โดยมีการแบ่งกลุ่มกันร่วมกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมเปิดอาคารศูนย์การเรียนรู้ทางการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมมอบถุงยังชีพให้กับชุมชนกลุ่มเปราะบาง มอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนคลองกรำและโรงเรียนหนองบอน กิจกรรมปลูกต้นไม้รักโลก กิจกรรมปลูกใจใส่กระถางจากกระถางใยมะพร้าว กิจกรรมปลูกต้นกล้าผักปลอดสารพิษ กิจกรรมอนุบาลผักรักโลก กิจกรรมผสมปุ๋ยชีวภาพ กิจกรรมน้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมแข่งขันส้มตำลีลากับกลุ่มแม่บ้านตำบลตาสิทธิ์เป็นต้น
โอเคครับ โอเคครับ
หนึ่ง